สวัสดีค่ะ การฝึกโยคะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงผู้ฝึกในกรณีที่วันนี้เจ็บคอมากๆเลย แต่ยังอยากจะฝึกอยู่นำแนะนำนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะกันใน sequence ของท่านั่งในกลุ่มท่านั่งกันจริงๆท่านั่งมีหลายๆท่านะคะ ที่สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อคออ่าวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของลำคอของเราเพราะส่วนใหญ่เลยจะพบปัญหาได้บ่อยมากๆเลยในการคอเคล็ดหรือว่าเป็นอาการที่บางคนจะบอกว่านอนตกหมอนแบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้บ่อยมากเพราะว่า ตอนช่วงที่นำฝึกโยคะใหม่ๆนำก็จะมีอาการแบบนี้ แต่บางทีถ้าวันไหนนอนผิดด้านหรือนอนไม่ได้หนุนหมอนหรืออะไรก็แล้ว แต่บางทีก็จะเป็นเหมือนกันในการเจ็บคอนะคะพอเสร็จแล้ว การที่เราตึงกล้ามเนื้อคอเนี่ยมันจะทำให้ในหลายๆท่า เช่นการ ยืดคางหรือพลิกคอด้านใดก็ตามเพื่อที่จะมองมือเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเคล็ดที่คอมันเจ็บนะคะ แต่ในหลักการฝึกคือความเคล็ดความเจ็บแบบนั้นน่ะคือให้ฝึกแต่เวลาฝึกแล้วเนี่ยให้อยู่ในความรู้สึกว่าเออเรารับได้แค่นี้เราเนี่ยที่สำคัญนะคะเราต้องเป็น body sensing ของตัวเราเองเราต้อง detect ตัวเราเองหัวจดเท้าหัวจดเท้าตลอดเวลานะคะในการฝึกว่าฉันเจ็บตรงไหน เจ็บแล้วพอเจ็บแล้วเลิกเจ็บแล้วหยุดให้เวลาเราฝึกเราจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ วันนี้มาดูกันว่าเวลาที่เราเจ็บคอยืดคอแล้วตึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการทำให้เขาแข็งแรงขึ้นได้อย่างไรนะคะ นำจะมา เอ็นข้างให้ดูก่อนนะคะจริงๆเราต้องทำทั้งขวาและซ้ายอันนี้นำจะทำฝั่งนี้ไม่บางทีไม่จำเป็นต้องบอกว่าขวาก่อนซ้ายก่อนเพราะเราต้องทำสองด้านอยู่แล้วนะคะเวลานั่งสบายๆขัดสมาธิธรรมดาไม่ต้องทับขากันก็ได้แค่อยู่หน้าหลังนะคะ สำรวจร่างกาย มือวางถ้ายืดได้ยืดดูซิคอเจ็บไหมฉันอยากยืดคอจะตึงๆยืดได้ยืด วางศอกได้ไหม step ที่สองดูร่างกายแต่ละส่วนนะคะเพราะการจะถึงแบบนี้คือสะโพกต้องอยู่ที่พื้น ศอกวางมือยืดแล้วยืดอันนี้นำทำให้ดูในท่าเต็มก่อนเดี๋ยวนำจะมี option สำหรับคนที่ตึงมากๆเนาะตอนนี้สำรวจลำคอนะคะสังเกตคอนำคงเกร็งไว้ในสภาพแบบนี้ถ้าคนที่เจ็บก็ดูด้วยว่าฉันไหวไหมเนาะค่อยๆยืดลงไปนะคะหายใจลึกๆแล้วมองมือ ยืดหน้าขึ้นไปหมุนลำคอของเราเพื่อมองมือ สาม สอง หนึ่งแล้วค่อยๆคลายกลับมาคลายกลับมาใช้แรงมือดันกลับ option ที่หนึ่งคือ ใช้แรงมือดันกลับ ใช้จากมือยืดขึ้นมาวิธีสร้างความแข็งแรงทางร่างกายนะคะจริงโยคะเนี่ยได้ทั้งร่างกาย option ที่สองมือจะไม่ใช้ก็ได้ ค่อยๆยืด ใช้แกนกลางลำตัวของเราดึงกลับวิธีการดึงร่างกายนะคะบางทีจะสังเกตว่าเวลานำให้ผู้ฝึกฝึกในคลาสของนำเนี่ยเราจะไม่ได้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่เราจะได้ทั้งตัวแล้วหลายๆคนเนี่ยเวลาฝึกแล้วเนี่ยจะสังเกตร่างกายตัวเองออกเช่นนะคะวันนี้ ฉันไม่สามารถเอาขาไปวางบนต้นแขนไม่สามารถยืดได้เลยไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถยืดได้เวลาที่ฝึกนะคะไปเรื่อยๆนำให้เขาเลิกโฟกัสท่านี้ไปเลยประมาณว่าเอาขาไปวางแล้วจะยืดแขนแต่ให้ไปฝึกท่าอื่นๆ ฝึกสร้างแกนกลางฝึกเหยียดยืด hamstring ยืดขาในท่าอื่นแล้ววันนี้ลองให้ทำดูปรากฏว่าทำได้เราจะสังเกตว่าโยคะไม่จำเป็นต้องฝึกในท่าที่เราอยากได้จริงๆแล้วเนี่ยฝึกในทุกๆท่า ให้ทุกๆส่วนของร่างกายแข็งแรงยืดหยุ่นดีแล้วไอ้ท่าที่เราคาดหวังเขาจะมาเองไอ้ท่าที่เราคาดหวังที่จะได้เป็นผลลัพธ์มามันเป็นน้ำจิ้มมากเลยค่ะจริงๆแล้ว นำบอกทุกคนเลยว่าเราสามารถทำทุกท่าได้นะคะเพียงแต่ว่าวันนี้ร่างกายเราไม่ยืดหยุ่นพอขาเราไม่ยืดพอแขนเราไม่ยืดพอเราไม่มีแรงที่จะวางตัวเราไปบนแขนจริงๆเนาะ อ่ะมาลองดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้น้ำจะลองแบบ option ที่เป็น option basic สำหรับคนฝึกเบื้องต้นเลยที่ตัวแบบยังตึงมากๆลงไม่ได้นะคะ ได้แค่แขน ลองนะคะถ้าได้ถ้าได้เนี่ยเอาสะโพกเป็นหลักก่อนไม่ยกแบบนี้เพื่อจะเอาตัวลงไม่เอาเอาสะโพกเป็นหลักสะโพกเป็นหลักคือคุณต้องเกร็งแกนกลางลำตัวให้ได้เพื่อจะเพื่อจะยืดมือไป step แรก วางมือก่อนเรามีนะคะเราจะเคยเจอคนที่ตัวตึงมากๆขนาดว่าวางสะโพกเต็มแล้วฉันยังยืดแขนไม่ได้นี่คือ step แรกต้องวางให้ได้ก่อน วาง หลังจากนั้นส่งความรู้สึกพอวางได้แล้วยืดได้แล้วสะโพกอยู่ที่พื้น ยืดลำตัวด้านนี้ด้านนี้นะคะด้านด้านที่มันถูกงออยู่อ่ะยืดยืดออกมามือวางเต็มแล้วยืดทุกอย่างแข็งแรงมือก็ยืดสำรวจร่างกายอันนี้พอนำทำกับจอนำจะเห็นว่าก็ฉันก็จะยืดมือขวาและซ้ายฉันให้ตรงๆอ่ะ แล้วเหมือนเดิมหน้ามองสำรวจลำคอเราเองด้วยเวลาคอเราเจ็บตึงเนี่ยมันมันบิดหน้าแล้วมองแบบนี้ได้ไหมเป้าหมายในวันที่คอเจ็บมากซึ่งนำก็เคยลำคอเจ็บมากเลยคอแบบหมุนไม่ได้เลย ไม่สามารถยืดหน้าขึ้นไปมองแบบนี้พอไม่สามารถเสร็จก็ไม่ทำนะคะเพราะว่าเราต้องดูสภาพร่างกายเรานะวันนั้นนำบอกแล้วว่าเวลาเราฝึกโยคะเราอยู่กับตัวเองเราดูตัวเองว่า วันนี้ฉันไหวแค่ไหน ฉันร่างกายฉันพร้อมแค่ไหนเพราะทุกคนไม่ใช่ว่าทุกวันจะต้องทำท่าเดิมได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่ค่ะปรากฏว่าการใช้ร่างกายเราทุกๆวันกลับกลายเป็นว่าวันนี้ทำท่านี้ได้พรุ่งนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะตัวตึงอีกวันหนึ่งทำไม่ได้ยังตึงอยู่กับปวดที่อื่นมากกว่าร่างกายเราเป็นแบบนี้นะคะโยคะคือการกลับมาอยู่กับตัวเองนะ ปัจจุบันขณะณตอนนี้ว่าตึงตรงไหนและพอเรารู้เรามีเรามีความรู้เบื้องต้นในโยคะละพอเอาความรู้สึกว่าตึงตรงไหนแล้ววันนี้ฉันเอาท่าโยคะท่านี้มาปรับใช้ยังไงกับร่างกายฉันได้บ้างค่อยๆดูแบบนี้ดีกว่านะคะนำยืดอันนี้นำทำฝั่งของการตึงนะคะยืดแล้วมองได้แค่นี้ดูคอเราสามารถหมุนได้แค่ไหนดูตัวเราเองด้วยแล้วมองแล้วค้างไว้เหมือนเดิมตอนค้างไว้อยู่ สามถึงห้า ลมหายใจเวลาเราอยู่ในท่าโยคะนะคะประโยชน์ของท่าเลยคือการที่อยู่ในอาสนะนั้นแล้วอยู่กับลมหายใจแล้วฝึกหายใจให้ลึกให้ยาวให้ลึกให้ยาวอยู่กับลมหายใจยาวๆลึกๆแบบนั้นอยู่ในท่าอันนี้นะคะจะเรียกว่าการค้างท่า พอตอนจะกลับ เลือกกลับได้สองแบบเช่นเดิม กลับที่หนึ่งคือกลับจากการใช้มือช่วยสังเกตน้ำก็จะ ใช้มือใช้นิ้วอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์ในร่างกายเราดันตัวเพื่อให้กลับมา อ่ะดูนะคะกลับที่สองคือกลับในรูปแบบใช้ลำตัวใช้แกนกลางแกนกลางร่างกายเจ้า core muscle ของเราเนี่ยค่ะ นำบอกเลยว่าเวลาเรา ฝึกโยคะแล้วเนี่ยถ้าเราจะฝึกแกนกลางให้แข็งแรงเนี่ยหลายๆท่าของโยคะช่วยได้น้องไพรเวทนำหลายๆคนนำจะบอกเลยว่าไม่ต้องไปพิลาทิสเลยนะคะมันคือมันใช้เครื่องมือมันก็ดีมันใช้เครื่องมือถ่ายรูปสวยนะคะแต่ถ้าเราจะเอาโยคะเนี่ยมาฝึกแกนกลางร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยทำแบบนี้เลยค่ะเวลาขึ้น มือมันจะเบามากนำรู้แล้วว่า นำจะไม่ใช้มือใช่ไหมคะมือจะเบามากใช้แกนกลางเนี่ยค่ะดึงตัวขึ้นมาเพื่อให้กลับ ตรงนี้นะคะเป็นการฝึกร่างกายที่ดีที่สุดเวลาที่เราอยู่ในท่านั่งเนี่ยสะโพกนะคะพยายาม grounding พยายามทำสร้างความรู้สึกว่าฉันจะกดสะโพก ขวาและซ้ายฉันลงพื้นไว้ตลอดเวลานะคะต่อไปจะเป็นท่ายืดธรรมดาอ่ะเหมือนเดิม นำจะวางขาธรรมดาหน้าหลังแล้วยืดเป้าหมายของท่าเหมือนเดิมคอยืดเอาไว้ไม่ต้องการใช้เขามากแต่แค่ต้องการใช้ยืดเอาไว้แล้วฉันเดินมือไปได้แค่ไหนดูเองดูร่างกายเองเหมือนเดิมสะโพกสร้างความรู้สึกเลยว่าฉันจะ grounding เขาลงที่พื้นอยู่นะไม่ได้ต้องการยกขึ้นมาต้องการจะยืดหลังนะคะต้องการจะยืดหลังเพราะบางที การเจ็บคอตึงคอของเราเนี่ย เส้นที่มันตึงอ่ะ มันตึงมาจากหลังทั้งเส้น กระดูกสันหลังทั้งแผงเลยที่เขาส่งระบบประสาทอะไรต่างๆ มันตึงมันบิดไปหมดแล้วเวลาสังเกตร่างกาย คนที่เจ็บปวดในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มักจะเดี๋ยวปวดหลัง ไม่ว่าจะเป็นหลังกลางหลังล่าง เดี๋ยวปวดคอบ่าไหล่ เดี๋ยวตึง เดี๋ยวยืดคอไม่ได้แขนยกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ในหลายๆท่าของโยคะช่วยเราได้หมดเลย ช่วยได้ทั้งตัว เวลาฝึกโยคะแล้วมันหายทุกหายทุกส่วน หายทุกโรค หายทั้งตัว หายการปวดทั้งตัวจริงๆนะคะ มาฝึกโยคะกันค่ะ ให้เป็นประจำโยคะแทบจะแก้ไขได้ทุกโรคการปวดในร่างกายของเราเลยนะคะ